เป็นรปภก็แบบนี้ละค่ะป้าสวยได้แค่นอกเวลางาน
ดีจังเลยนะ พวกทำงานในโรงงานเนี่ย วันๆเอาแต่เดินลอยหน้าลอยตากับเลียขาเจ้านายไปวันๆ
ถึงว่าเป็นได้แค่ยามไม่มีใครคบ
ว่าฉันเหรอ ปากดีนักนะอีปวก
หืมอีนี่มันวอนซะแล้ว
เอาเลยพวกแก ยุ่งหัว
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
วันนี้อากาศดีจังเลยเนาะแล้วเย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีอ่ะ
ทำไมพวกนี้มันสบายจังวะ ไม่ต้องมาทำงานเหนื่อยแบบฉัน แถมยังมีเพื่อนเยอะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งกินข้าวคนเดียวแบบฉันด้วย
ไปดิ ไปร้านเจ๊พึ่งปะ
เออน่าสนใจอยู่
เป็นรปภนี่มันเหนื่อยจังเลยเนาะ แถมยังต้องมานั่งคนเดียวอีก
ทำให้สวยๆเลยนะคะป้า
จ้า ของหมวยเสร็จแล้วจ้า อ้าวหนูปุ้ยมาทำผมเหรอ นั่งก่อนสิลูก ปุ้ยเขาก็ดูสวยนะ แต่เสียดายต้องเก็บซ่อนความสวยไว้เพราะทำงานแบบเนี้ย
เป็นรปภก็แบบนี้ละค่ะป้าสวยได้แค่นอกเวลางาน
นี่ก็ไปว่าเขา ถ้าเขาแต่งตัวดูดีสวยกว่าเธออีกนะนิวเยีย
จ้ะของหมวยเสร็จละ ปุ้ยมานั่งเลยลูก
สวัสดีค่ะคุณหยด
เป็นไงบ้างวันนี้ แต่ดูแล้วตอนนี้ฝนเหมือนจะตกเลยเนาะ
วันนี้ลูกค้าเข้าออกโรงงานทั้งวันยังไม่ได้พักเลยค่ะ
เดี๋ยวก็จะถึงเวลาพักแล้ว อดทนหน่อยนะ แม่รปภสาว
สวัสดีค่ะคุณโยชน์
ว่าไงจ๊ะสามสาว พักเที่ยงจะออกไปกินอะไรกันเนี่ย
จะไปกินส้มตำร้านเจ๊หน่องค่ะ คุณหยดล่ะคะ กินอะไรหรือยัง
ฉันกินมาแล้ว แต่วันนี้ฉันรีบ ก็เลยต้องรีบกลับมาเคลียร์งานให้เสร็จก่อน พวกเธอก็เหมือนกันนะ พักเที่ยงแล้วก็กลับมาให้ทันละงั้นฉันไปละ
ค่ะ
ดีจังเลยนะ พวกทำงานในโรงงานเนี่ย วันๆเอาแต่เดินลอยหน้าลอยตากับเลียขาเจ้านายไปวันๆ
เมื่อกี้ที่รปภพูด หมายถึงเราหรือเปล่าอ่ะ
ช่างมันเถอะไม่มีอะไรหรอกเขาก็แค่บ่นๆอะ
แต่ฉันว่ามันว่าเธอนะหมวย เพราะมีแต่เธอที่คุยกับคุณหยดคนเดียว
ฉันว่าเขาคงพูดไปเรื่อยแหละอย่าไปสนใจเลยทำของเรามันดีดีกว่า
แต่ฉันสังเกตมันหลายทีแล้วนะอียามเนี่ยชอบมองเราแปลกๆเหมือนมันอิจฉาเราเลยอะ
ไม่หรอกมั้งเขาจะมาอิจฉาเราทำไมเราก็แค่สาวโรงงานธรรมดาธรรมดา
มันก็คงอิจฉาเราที่เราได้แต่งหน้าสวยแต่งตัวดูดี
พวกเธอไปกินเถอะน่ะเดี๋ยวต้องเข้างานละไป
นี่อย่าเบียดฉันนะ
มาก่อนนี่อะ
อุ้ยมากันเยอะเลยนะวันเนี้ยตกใจหมดเลย
ป้าคะหนูจะมาสระผมค่ะ
แต่พวกหนูมาก่อนนะคะป้าทำให้พวกหนูก่อนค่ะ
พวกเธอมากันทั้งสามคนอะให้ฉันคนเดียวก่อนไม่ได้ไง
ฉันมาก่อนเธอนั่นแหละมาที่หลังรอตามคิวสิ
แต่ฉันเข้ามาในร้านก่อนนะพวกเธอแหละเบียดฉันมา
แกอย่าไปยอมจับมันเลยเราต้องได้ทำก่อนแล้ว
ตามคิวสิฉันจะรีบออกไปเที่ยวต้องรีบแต่งหน้าทำผม
ฉันก็จะไปเที่ยวเหมือนกันคิดว่าตัวเองมีธุระคนเดียวหรือไง นี่เห็นว่าตัวเองพวกเยอะสินะเลยจะมาแซงคิวอ่ะนิสัยโคตรเสียเลยว่ะ
แกนั่นแหละเสียมารยาท
ตกลงกันได้แล้วบอกนะป้าส่งผมไปแป้งก่อน
ต่อไปตาหนูค่ะป้า
แล้วต่อไปก็เป็นตาฉันเธอคิวสุดท้าย
เพื่อนเธอรอต่อคิวไปตั้งสองคนแล้วอะให้ฉันบ้างดิ
ไม่ฉันจะไปพร้อมเพื่อนเธอมาคนเดียวก็รอไปก่อนนะ
อะไรวะ
พวกเธอพอดีในรถพี่มีของอ่ะไปช่วยกันขนขึ้นไปไว้ในห้องผ้าหน่อยนะ
แป้งไม่ต้องไปคุณหยดเขาใช้ยาม
อ้าว มาโยนกันแบบนี้ได้ไงเขาใช้พวกเธอนะ
เขาไม่ได้บอกนะว่าใช้พวกฉันหน้าที่เธอนั่นแหละ
ฉันไม่ได้มีหน้าที่ยกของของมันต้องใช้ในโรงงานพวกเธอนั่นแหละไปยก
แกดูมันเถียงแล้วสิหมวยแกเปิดเลยเดี๋ยวฉันตามไป
ฉันมีหน้าที่ในลายผลิตเธอนั่นแหละที่ต้องไปยกของ
ฉันไม่ทำคุณหยดบอกว่าให้ช่วยกันแสดงว่าไม่ได้ใช้ฉันคนเดียว
ทำงานซะบ้างเถอะวันๆเอาแต่ยืนกินแรงคนอื่น
จะมาว่าฉันได้ไงฉันก็มีหน้าที่เป็นยามเฝ้าพวกเธอนี่แหละ พวกเธอนั่นแหละวันๆไม่ทำอะไรเอาแต่เดินทำสวย
รู้ได้ไงทุกวันนี้ฉันก็ทำงานเหนื่อยเหมือนกันอย่ามากล่าวหากันนะ
ก็ฉันเห็นน่ะว่าพวกเธอเอาแต่เดินแต่แต่แต่อ่อล้อไปมา
เดี๋ยวเอาไปไว้ที่ห้องผ้านะ
นิสัยแบบนี้นี่เอง ถึงว่าเป็นได้แค่ยามไม่มีใครคบ
ว่าฉันเหรอ ปากดีนักนะอีปวก
หืมอีนี่มันวอนซะแล้ว
เอาเลยพวกแก ยุ่งหัว
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เอาเลย เอาเลย
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะทะเลาะอะไรกันเนี่ย ฉันยืนดูอยู่นานแล้ว นี่ทะเลาะกันเรื่องแค่นี้ถึงขั้นต้องตบตีกันเลยเหรอ
ก็เขามาว่าพวกหนูก่อน ว่าพวกหนูไม่ทำงาน วันๆเอาแต่เดินไปมา
เขาก็บอกว่าหนูทำงานง่ายๆค่ะ เอาแต่กินแรงคนอื่น ยืนอยู่กับที่
เอาล่ะ ไม่ต้องเถียงกัน เพื่อพิสูจน์ข้อสงสัย ฉันจะให้ทุกคน
ฉันก็นึกว่าจะโดนไล่ออก
พูดอะไรอะเยีย
เปล่านี่
เอาล่ะ พวกเธอสองคนแยกย้ายกันไปทำงานได้แล้ว
เออ
หรือจะให้ฉันไล่ออก
โอ้ย ฉันไม่น่าไปว่าพวกนั้นเลยอะเป็นยามก็ดีอยู่แล้ว
หนักจังวะ ร้อนก็ร้อน
เป็นไงหมวย ไปเป็นยามมาเหนื่อยไหม
เมื่อยตัวไปหมดเลยค่ะคุณหยด
อืม แล้วทีนี้เข้าใจหรือยังว่าแต่ละวันปุ้ยเขาต้องเจออะไรบ้าง แล้วปุ้ยล่ะ ทำงานโรงงานวันนี้สนุกไหม
งานยากมากเลยค่ะ หนูก็คิดว่าปกติจะมีเครื่องจักรทำให้
หรอ แล้วอยากเข้าไปทำในโรงงานต่อไหมล่ะ
ไม่แล้วค่ะ ยืนเป็นรปภเหมือนเดิมดีกว่า
แล้วหมวยล่ะ อยากเป็นยามต่อไหม
ไม่ค่ะ งานหนักมาก ขอกลับไปทำงานโรงงานอย่างเดิมดีกว่า
ทุกคนมีหน้าที่แตกต่างกันนะ เราไม่ได้ยืนจุดนั้น จะรู้ได้ไงว่าเขาไม่เหนื่อย อย่าไปตัดสินว่าเราสบายกว่าคนอื่น หรือว่ามีใครสบายกว่าเรา เอาเป็นว่าต่อไปอย่าทะเลาะกันแบบนี้อีกนะ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ แต่หนูก็น้อยใจอยู่ดี หนูก็อยากแต่งตัวสวยๆ มีเพื่อนกินข้าว ทุกวันนี้หนูอยู่คนเดียว ไม่มีคนคบเหมือนคนอื่น
ไอ้เรื่องเนี้ยเธอเองก็ต้องรู้จักวางตัวหัดเข้าสังคมให้เป็นก่อนนะพูดตรงๆกับเพื่อนไปเพื่อนก็คงเข้าใจเราแหละ
ฉันขอโทษนะปุ้ยที่ก่อนหน้านี้พูดไม่ดีกับเธอ ฉันก็ยอมรับจริงๆแหละว่าฉันหมั่นไส้แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว
ฉันก็ด้วย
ฉันก็ขอโทษนะ ฉันคิดลบเองแหละ ฉันแค่อิจฉาคนอื่นอะที่ฉันไม่มีเพื่อนอย่างคนอื่นเขา
งั้นเย็นนี้ไปร้านประภากันไหม ไปเสริมสวยแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกับพวกฉัน
จริงเหรอ ให้ฉันไปด้วยจริงเหรอ
อืม ไปด้วยกันสิ ไปด้วยกันหลายๆคนสนุกดี
ดีใจอะ